อ่ะแล้วมันจุดไฟแล้วอ่ะ ไม่ได้ ไม่มันจุดไฟแล้วมันเขาเอาขึ้นรถไม่ได้สิ
ลากเราลงมา
ไม่มันเอาขึ้นไม่ได้ระเบิดจะกินหัวแล้วเร็วลงมาหาพี่พี
อุ้มเรามา อุ้มเรามาเราเร็วเทียนสิเปื่อยก่อน ระวังเทียนกับเราไหนเปื่อย
รอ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 ไม่เป่าให้เอาลมเป่านะไม่ใช่เอาอ้วกเป่า ลงมาได้ไหมไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
เกิดวันเกิดเกิดอะไรขึ้น
วันเกิดเกิดอะไรขึ้น
เห็นวีแววละเห็นวีแววละ
มายัง มัน มันนอกก่อน ไม่มันไฟนะ บ้า ขึ้นได้เหรอ
พี่เจ พี่เจแล้วเนี่ยไว้ไหนเนี่ย
ขึ้นไม่ได้มันไฟ
นี่ในรังไอ้ในรังชุดชุดรังชุด
ลงมาปะ
เน็กลงไปเลยเน็กเน็กไปเลยเน็กมึงหนีลงไปเลย
เอาเราลงมาเราลงมา
ลงไปทางหน้าต่างหน้าต่าง
แต่สุดอีคอนเอิญของ
ไปไปตังไปทางไหน
ทางหน้าต่าง
เอาจะบอดหัวลงมาเหรอ
แต่ยากใช่ป่ะดิ
เอาเอา มึงมึงไป
ที่หลังเราจำไว้เลยเด้อ
อุ้ยจะไม่ได้ออกสเก็ตข้าวตีเป้าเค้กพิสดารปรณา
ที่หลังเอาไว้แต่หกโมงเด้อเอาไปเป่าไว้แต่หกโมง
ชิปเด้อเห็นสเก็ตข้าว
มานี่ลงมาบอลเร็วเร็วลงมา
Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
โอ้ยไม่หัวไม่หัวซะเนาะ
เออ
เออ
เฮ้
เดี๋ยวน็อกน็อกต่อเดี๋ยวน็อกน็อกต่อ
Happy birthday
โอ้โย
เอ้ ย
น็อกต่อน็อกต่อ
ประตูที่ถึงมาน่ะ
ปาด
เอา
อะไรกิน
ทำไมไม่ไก่
โอ๊ ย
ไม่ แล้วเมื่อกี้ไม่ห่วงหน้าเลยเหรอประตูงับเข้าเมื่อกี้
นี่บอคาบาลาพันเซียวนี่
โอ้ ตายตาย
เป็นการเป่าเค้กวันเกิด
บอกนะไปเบิ่งในสเก็ตข่าวเด้อ
บอกแล้วไปพวกอยู่ช่องแบงค์ร้อย
เป็นการเป่าเค้กวันเกิดที่
ได้ออกสเก็ตข่าวแม่ไก่ได้ออกสเก็ตข่าวเด้อสัว
ไอ้แซมชิงลงก่อนนี่ดิไอ้แซมชิงลงก่อนนี่ดิ
พอแล้วน้องเป็นการเป่าเค้กวันเกิดที่น่ากลัวมาก
สัมภาษณ์ผู้จัดการเร็ว
หัวกับหัวเป็นตาเมื่อย
เมื่อวานเมื่อวานไอ้โป้งบอกพูดว่าใครเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ รอบที่ร้อยยี่สิบ สวยหลายหมานหลายเฮ้อเลิศเนี่ยมันเห็นนมมันสิเป็นหยังวะนี่
ว่าโปว่าตายมือผู้จัดการฮันดีกลับมาเนี่ยได้ยินข่าว
เป็นหยังมานี่ เป็นหยังมานี่ ฮะ พี่ฮาชสาวอุบลคนโก
อะไรใส่
เป็นหยังมานี่
ไปไปเอาคอ
อีหลีวะ
ผู้จัดการโดนเท่เมื่อคืนนี้แม่พระวีนาแม่พระวีนามาผู้จัดการใจร้ายมาก ผู้จัดการการที่เป็นร้อย
หอมหอมออกหอมหอมออก
เราจะพูดเด้อ
เอาจากนาทีนี่
มันเดี๋ยวนี่แล้ว
สี่นาที
เอาเอาเต็มไปเลยมาเดี๋ยวไทยป๋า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 
สู้ๆนะคะป๋า
ไหนอะไหนไหน ไหน โอ้โห
ถือว่าเลขนั่น
เออบ่ซื้อเด็กจักบาทเลยเอาสิซื้ออยู่ประเด็นสายนี้สายนี้กับภาษาไหน
เกิดพ่อสอสี่สิบสี่ จบบ่ไปเอากระเป๋ามาหาสมบัติก่อน เอาก็ถือจังสัน
กระเป๋าอะไรอะ
นั่นก็ไปไว้ซักผ้าอยู่ห้อง
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็จบสิ้นภารกิจนะครับผมในการแบบว่า
ใส่ใส่ชุดเข้าเนาะ
อ่า Happy Birthday นะครับผมพี่หอมแล้วก็แม่ไก่แต่ว่าแบงค์อะยังไม่ได้เอาของขวัญที่เตรียมไว้ให้พี่หอมกับแม่ไก่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันมันชุลมุนอหยังหลายเนี่ยต่อหลายเนี่ยแล้วก็เพิ่นเต็มที่หลายครับพูดนะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาให้ที่หลังเอานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือของขวัญของแม่ไก่อะ อ่ ทางร้านที่ผมสั่งทำน่ะเขาส่งไปผิดนะครับ ผมเขาส่งไปที่บ้าน ผมก็เลยให้ส่งมาที่บ้านนักกุ้ง แล้วก็จะแวะเอาวันที่ผ่านบ้านนักกุ้งนะครับ ผมก็ส่วนของขวัญของแบงค์ร้อยเกษตรที่หลังแต่ว่าเรื่องเค้กเรื่องหยังในกันอ่าเปานั่นกับอวยพรกับจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
เป่าแล้วเรียบร้อย
มาเลย
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการมาแล้วพี่น้องหลัง
พี่น้องค่ะ
คุณแม่ผู้จัดการมาแล้วนะครับ หลังจากที่ถามหาเมื่อวานเมื่อวานเพิ่นเต็มที่แล้วเพิ่นไปหาสูตรครับผม อันเมื่อคืนพี่หอมบอกว่าอะไรนะจะจะประกวดแต่งกายบอก
ดรีมอ่าอาชีพในฝัน
จะประกวดแต่งตัวนะครับ ผมทีมอาชีพในฝันเมื่อคืนเพิ่นเทิงล่องพื้นเทิงล่องพื้นเทิงยางหาผ่ายางหาสูตรมันแต่วีกบ่แม่
สรุปฝันอีหลี
ได้ใช่ปะ
บ่ได้ใส่
ทึงวีก
นอกเบิด
ทึงวีกทึงเอียงยางหาสูตรอยู่บน
นอกเบิด
สองมือนะฮะอยู่สองมือสรุปอาชีพ
ไปเอาหอนหัวมาให้หนู เพราะว่าจะเอาดอกไม้ในหัว
สรุปว่าสิไม่ฝันอีหลี นอนฝัน
ฝันว่านอนฝัน
ชีนอนเลยค่ะกูบ่เงินในฉันแต่งกูว่ะกูนอนกูนอนแม่ง
แต่ว่า ยืดีหอมยางลงมาบอกกูว่า ฉันโดนดับฟันแล้วไปยัง วันนี้ไม่มีฉากรวม <laughs> เพิ่นอุตส่าห์เตรียมมาไล่ไปจะขึ้นไปคล้องฉากรวม
เออ
ขึ้นไปขึ้นมา เพิ่นอันเพิ่นย่านอันเตยล่าเพิ่นนอก เพิ่นก็เลยไปขอขึ้นอันร่วมกับมันเส้นบีไหม
อืม
ฉากสอง
โอ้ยหนูมาอยู่แล้วคือแต่ไม่ขึงจางตรงนี้
เออไปขอย่างไปขอผู้ไกลว่าหนูขอขึ้นฉากนี้ได้บ่หนูเตรียมมาไล่ไปคล้องแล้ว
เออเลย
ย่างไปขอแล้วก็ย่าง
เอาหนูหันไปพี่หอมก็เลยมาขึ้นกวนอยู่นี่ว่า
พี่ก็ไอ้บีดออกไปคล้องได้เมื่อคืนนี่ให้ใส่เฮาเฮ็ดให้แล้วก็ยังใส่เฮาออกไปคล้องอีก
น่าจะแบบะเนี่ย
แวะปั๊มเหรอ มันไม่เข้าในเมืองเหรอแม่
ไม่จะถึงแล้ว
เอาเหรอ
อีกสี่กิโล จะเลี้ยวขวาข้างหน้านี่
นี่จอดมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
ว่าเพราะว่าร้านอาหารมันก็ไม่เปิดแล้วเนาะช่วงนี้
จะเข้าไหม
บ่มีร้านอาหารเด้แม่
หมูหมูหมุนหมูหัน
หมูหันก็ยังบ่เปิด
กินบ่เป็นดอกเริ่มต้นมัน
เอา
เขาไปแกงกระเบ้าปะล่ะ แกงกระเบ้าอยู่ไสบ่ะ
บ่มีตลาดดึกตลาดเช้าติแถว
เราน้องคาย
ผู้บ่าวน้อง
อันนี้คืออะไรอะ หมูปิ้งเหรอ
คาย จังใดไอายจังลืมได้ นัดกับน้องไว้ว่าสิพา
ตอนนี้มาหอนงาน
ไป
วันนี้เป็นงานแรกที่อยู่ใกล้มากนะครับผม 17 กิโล
สิบเกียรโล ในประวัติศาสตร์ในตำนาน
หลังจากที่ 250 โลทุกงานนะครับผม
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่
ตลาด
แทบช็อก
ถนนทางหลวง
ได้นี่ทั้งนานนี่
เออแม่นบ่นันบีด
ชนบทหนองคาย
นี่ลาตลาด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืม
เชื่อหนูเถอะ
ฟังไหน
ฟังฟังคุณ
เขาต้องเลื่อยไปอีกแมันบ่
โรงเรียน แต่ว่ามันมีโรงเรียนแสดงว่ามันเป็นเมืองเลยนี่
ฉันว่า ฉันว่ามันต้องมีบี
แสดงว่ามันเป็นเมือง ก็ปักปักหาดู
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบท
ฉันว่าถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะมี เชื่อฉันไหม
หนองคาย หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
เพราะว่าเลี้ยวขวามันเป็นทางหลวงชนบท
นวดตรงไป
จะได้ก็หาของกินก่อน เสื้อฉัน
อันนี้เนี่ยเป็นตำบลใหญ่ สาไข่
อำเภอหน้องสองห้องเลยนี่
นี่เป็นต่าง
อืม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวพากันไปหาเฮ็ดภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับผมแล้วก็จั่งใดก็สิมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามแบงค์ร้อยลำเพลิน Official ด้วยครับ สวัสดีครับ
ลูก.